Cause we be on a tough love. Cause we be on a tough love. Don't be afraid of falling. Cause you know we gon' fly.
สวัสดีครับผม วันนี้พบกับผมนะครับ ช่องของ ดี เอ เค Channel นะครับ จากอาร์มเกษตรวัยรุ่นนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำ อ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ อุปกรณ์เจาะน้ำบาดาลด้วยมือนะครับ ผมวันนี้อุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีประมาณนี้ครับ โอเคครับผม สำหรับอุปกรณ์ที่ผมเลือกใช้นะครับ ผมก็จะมีประแจนะครับ อันนี้เบอร์สิบเจ็ด แล้วก็อันนี้ก็ให้คุณพ่อทำให้นะครับ เป็นไม้ แล้วก็ทำรูปแบบประมาณนี้นะครับ เจาะรูใส่น็อตนะ น็อตตัวนี้เป็นน็อตเบอร์สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ส่วนเสียมเจาะนะครับ ก็ใช้ประมาณเมตรหนึ่ง เสียมเจาะประมาณเมตรหนึ่ง อันนี้ก็เชื่อมเองนะครับ ทำเอง ใช้เหล็กทั่วไปนะครับ ไม่ได้ใช้เหล็กแหนบ ถ้าถ้ามีเหล็กแหนบก็จะดีครับ เพราะว่าเวลาเจาะเนี่ยมันมันจะแข็งแรงนะครับ เจาะลึก เจาะไว ส่วนตัวนี้ครับ ก็จะเป็นเกลียวนะครับ ข้อต่อตรงหกหุน อ๋อ ผมลืมบอกว่าท่อที่ผมใช้ ผมใช้ท่ออะไร ผมใช้ท่อหกหุนนะครับ ท่อหกหุนซื้ออยู่ร้านเนี่ย มันจะเป็นเกลียว เกลียวอยู่สอง สองทางเลย เกลียวสองทางนะครับ ผมก็มาตัดครึ่ง เพราะว่าไม่ตัดครึ่งไม่ได้ มันยาวเกิน มันยาวหกเมตร เวลาเจาะมันเจาะค่อนข้างยาก อันนี้ก็ใช้มาตัด ตัดเป็นสามเมตร แล้วก็ไปตาบเกลียวอีกทีนึงอยู่โรงกลึงนะครับ รวมทั้งหมดแล้วก็ประมาณ อ่า อันนี้ไม่รวมเสียมเจาะนะครับ รวมทั้งหมดแล้วก็ประมาณ ถ้าตัดแล้วเนี่ย ผมซื้อมาสามท่อน ท่อนหนึ่งก็ราคาอยู่ที่สองร้อยสามสิบบาทนะครับ ท่อหกหุน เป็นเหล็กกาวาไนท์นะครับ ตัวนี้ ท่อหกหุน สองร้อยสามสิบบาท แล้วก็มาตัด ตาบเกลียวอยู่ที่โรงกลึงก็อยู่ที่ อ่า เกลียวละห้าสิบบาท หมาย หมายถึงปากหนึ่งเนี่ย ปากหนึ่งเนี่ยห้าสิบบาท อยู่โรงกลึงแถวบ้านนะครับ แล้วก็ครีมคอม้า ผมใช้สองคืบเอง ซื้อมา Shopee ตัวนี้ราคาที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ สองตัว นิ้วหนึ่งนะครับ ยืดได้นิ้วหนึ่ง ยืดได้นิ้วหนึ่ง ไม่รวมค่าส่งนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็น เกลียวในนะครับหกหุนเช่นเดียวกัน เวลา เอ่อเรายึดอยู่ตรงปลายท่อ แล้วก็ต่อสาย ต่อสายยางเนี่ยสายยางที่เป็นห้าหุนนะครับ ลงไปหาตัวนี้ ปั๊มแช่นะครับปั๊มแช่เวลา เราดูดจากปั๊มแช่ขึ้นมาหาท่อตัวนี้นะครับมันจะได้เจาะไวเพราะปั๊มแช่เนี่ยมีความ ถือว่าดีเลยครับ เจาะเร็วดีแรงดีน้ำ พุ่งออกดีครับ ก็อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้ครับผมข้อข้องอหกหุน แล้วก็ เกลียว เกลียวในนะครับหกหุน ต่อด้วยลงมาเป็น สี่หุนอีกทีหนึ่งแล้วก็ใช้ทากาวเลยนะครับแน่นๆเลย ก็เวลากระแทกเนี่ย เขาจะชอบ กระดอนออกก็เลยต้อง เอ่อใช้ กาวนะครับกาวทาเลย แล้วอุปกรณ์ สุดท้ายที่ผมใช้ก็จะเป็นปั๊มนะครับ ปั๊มไฟฟ้านะครับปั๊มแช่ นะครับ ต่อไฟฟ้าแล้วก็ต่อออกหา สายยางนี่เลยอันนี้สายยางห้าหุนนะครับ ต่อตัวนี้เลยแล้วก็ต่อไปหาต่อเข้าตัวนี้ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะ รวบรวมข้อมูลนะครับคร่าวๆให้ดูก็อุปกรณ์ที่ใช้ ราคาถึงเท่าไหร่นะครับรวมปั๊มอะไรเนี่ย ปั๊มผมซื้อมาอยู่ที่ราคา เจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยอันนี้คือรวมค่าส่งแล้วนะครับเจ็ดร้อยประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบบาทประมาณนี้ปั๊มนะครับครีมคอม้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสองตัวก็สามร้อย นะครับค่าส่งก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่บาทนี่แหละ ก็รวมทั้งหมดแล้วประมาณสี่ร้อยสี่บาท เจ็ดร้อยยี่สิบ บวกกับ สี่ร้อยสี่บาทก็ประมาณเก้าร้อย ยี่สิบสี่บาท ส่วนท่อนี้ครับก็เดี๋ยว รวมยอดเอาแล้วกัน ท่อนี้ผมซื้อมาสามท่อนท่อนละหกเมตร นะครับ ท่อนหนึ่งก็สองร้อยสามสิบบาทสามท่อน ก็มาตัดเป็นเสียมเจาะหนึ่งอัน เมตรหนึ่ง แล้วก็ ข้อต่อตรงนะครับเกลียวเหล็กหกขุน ซื้อมาอยู่ห้าตัวนะครับ แต่ว่าผม ไม่ได้แกะเพราะผมเจาะบ่ออยู่บ้าน วันนี้ผมมาเจาะอยู่ที่ ร้อยเอ็ดครับอยู่ที่เมืองสวง เมืองสวงเฮานี่แหละ <laughs> บ่เล่ากับบ่ได้ย่านคนไทยเขาเจ้าบ่ฮู้จัก ก็พูดเป็นภาษากลางแล้วกันนะครับ ภาษากลางก็อาจจะ ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ก็หลักๆก็มีประมาณนี้ครับผมอุปกรณ์ในการเจาะน้ำครับ เจาะน้ำด้วยมือนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมในการทำคลิปต่อไป นะครับสำหรับคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปเจาะน้ำให้ดูว่าต้อง ลงท่อยังไงนะครับ ลงท่อยังไงเจาะยังไงนะครับ แล้วก็ ต่ออุปกรณ์ยังไง แล้วก็พอถึงน้ำเนี่ยดูยังไงว่ามีน้ำ นะครับ จะมีวิธีดูให้ทั้งหมดเลย นะครับ โอเคครับผมยังไงก็ฝากคลิปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ